Salmon Podcast มันสดอร่อย
ก่อนจะเข้าสู่รายการนะคะบอกไว้นิดนึงว่ารายการของเราเนี่ยดูดวงตามลัคนาราศีนะคะสำหรับใครที่อยากทราบว่าลัคนาราศีคืออะไรสามารถไปฟังได้ที่ EP 1 เลยเนาะส่วนเว็บที่ใช้คำนวณลัคนาราศีนะคะก็คือ www.myhora.com นะคะเข้าไปได้เลยค่ะสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเป็น EP ที่39ก็จะเป็นดวงของวันที่ 12-18 กรกฎาคมนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้มีดาวย้าย1ดวงสัปดาห์ที่แล้วเราดูเป็นไพ่ยิปซีไปใช่ไหมคะสัปดาห์นี้ก็กลับมาเป็นโหราศาสตร์เช่นเดิมแต่ว่าพิมก็เปิดควบคู่กับไพ่ยิปซีไปด้วยนะอันนี้ก็คือดูให้ทั้ง2อย่างเลยแล้วก็ทำให้เรื่องราวมันกลมขึ้นพอดูทั้ง2อย่างนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะมีดาวย้าย1ดวงก็คือดาวอาทิตย์นะคะปกติดาวอาทิตย์จะย้ายเดือนละ1ครั้งอยู่แล้วก็จะอยู่กลางๆเดือนปฏิทินที่พิมพ์ใช้ก็จะอยู่กลางเดือนแต่ว่าถ้าเป็นแบบฝรั่งใช้เขาก็จะอยู่ปลายเดือนก่อนมันก็จะย้ายแล้วล่ะเวลาเราจะบอกว่าตอนนี้เป็นราศีอะไรเนี่ยดาวอาทิตย์ก็จะเป็นตัวบ่งบอกนะคะตอนนี้เขาก็ย้ายมาสู่ราศีกรกฎใครที่เกิดในช่วงนี้ถ้านับตามราศีเดือนเกิดนะคะก็จะเป็นคนที่เกิดราศีกรกฎค่ะต้องบอกก่อนว่าในช่องราศีกรกฎอะค่ะมันไม่ได้มีดาวอาทิตย์ดวงเดียวที่ไปอยู่ในช่องนั้นแต่ว่ามันมีดาวถึง3ดวงรวมดวงอาทิตย์แล้วก็จะมีดาวอังคารนะคะแล้วก็ดาวศุกร์ร่วมด้วยนะคะเวลาที่ดาวไปอยู่ในช่องช่องนึงหลายๆดวงมันจะมีความผสมผสานกันเกิดขึ้นนะคะของดาวแต่ละดวงคือถ้าดาวมันเข้ากันได้มันก็จะดีแต่ว่าถ้าดาวมันเข้ากันไม่ได้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ซึ่งในนี้ก็มีดาวที่เข้ากันไม่ได้อยู่เซตนึงนะคะคู่นึงก็คือดาวอาทิตย์และดาวอังคารถ้าเป็นตัวเลขหลายคนคงนึกออกว่าเลข13มันเป็นเลขอุบัติเหตุแล้วก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะสำหรับช่วงนี้เขาก็จะอยู่กันไปสักพักใหญ่เลยถามว่าดาว3ดวงนี้มารวมกันดีไหมก็บอกว่าไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ถึงจะมีคู่ที่มันเข้ากันได้ดีแต่มันก็จะมีคู่ที่เข้ากันไม่ได้ด้วยนะคะสัปดาห์ก่อนๆที่พิมพ์พูดไปอะนะคะเรื่องเกี่ยวกับดาวพฤหัสถอยหลังเศรษฐกิจจะชะลอตัวแต่ว่าถ้าเป็นปีก่อนอะตอนที่ดาวพฤหัสเริ่มถอยหลังอะอัตราส่วนของคนติดโควิดอะมันจะถอยหลังไปด้วยแต่ปีนี้เหมือนว่าจะไม่เป็นแบบนั้นแฮะเราเอาของปีก่อนมาอ่านไม่ได้อะนะคะแต่ว่าเรื่องเศรษฐกิจชะลอตัวมองเห็นกันเป็นภาพใหญ่ๆนี่ก็คือชัดเลยว่ามันมีหลายธุรกิจที่มันเริ่มปิดนู่นปิดนี่กันแล้ว lay off พนักงานเกิดขึ้นนะคะไม่ทำต่อในหลายๆภาคส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วอันนี้ต่อให้ไม่ดูดวงดาวหรือว่าดูดวงเนี่ยเราก็พอจะเดากันออกอยู่แล้วเดือนนี้เนี่ยก็ยังคงเป็นภาคต่อจากเรื่องราวนั้นๆนะมีโอกาสที่จะมีการ lay off พนักงานเกิดขึ้นเช่นเดิมนะคะมีการจำกัดบุคคลหรือว่าให้บุคคลบางกลุ่มเนี่ยอยู่ที่บ้านก็อาจจะเป็น work from home เหมือนเดิมต้องระมัดระวังนะคะสุขภาพด้านจิตใจของคนรอบข้างด้วยในช่วงนี้นะคะเพราะว่า ดาวอุบัติเหตุมันก็แปลได้อุบัติเหตุก็ได้ปิดกิจการโยกย้ายก็ได้หรือว่าแปลแบบที่รุนแรงกว่านั้นก็ได้ทุกคนน่าจะนึกภาพออกว่ามันแปลว่าอะไรได้ทีนี้นะคะนอกจากนั้นมันอาจจะมีการรวมตัวของหลายๆภาคส่วนเกิดขึ้นไม่ไหวแล้วอะคืออยากด่าไม่ไหวอะเราคิดว่ามันอาจจะไม่ถึงขั้นประท้วงออกมาเดินถนนแต่ว่ามันอาจมีอารยะขัดขืนบางอย่างเกิดขึ้นนะคะคือมีความหัวร้อนเกิดขึ้นได้นะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังตัวไม่แนะนำให้รวมตัวนะคะเพราะว่ามีดาวเกี่ยวกับการรวมตัวมันเกิดขึ้นแต่ว่าการรวมตัวของดาวอันนี้มันก็จะมีเหมือนดาวไม่ดีผสมแทรกอยู่ด้วยอะค่ะถ้ารวมตัวกันช่วงนี้ต้องรวมตัวกันทางโซเชียลมีเดียดีไหมหรือว่ารวมตัวกันมีระยะห่างหน่อยนึงยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะส่วนภาพรวมเนี่ยถามว่าดาวเดือนนี้ไม่โอเคโอเคสัปดาห์นี้ไม่โอเคแล้วในช่วงเดือนถัดไปหรือว่า2เดือนถัดไปมันก็จะโอเคไหมก็อาจจะต้องตอบว่ามันยังไม่โอเคขนาดนั้นนะทุกคนแล้วก็ดาวพฤหัสที่เป็นตัวที่บอกว่าเศรษฐกิจดีไม่ดีมันยังคงเดินไม่ปกติจนถึงปลายปีเลยนะคะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดวงกันดีกว่า ลัคนาราศีสิงห์นะคะค่อนข้างพังเลยในช่วงนี้อันดับแรกนะคะก็คือดาวประจำตัวอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีมันเป็นช่องช่องนึงที่มันอยู่หลังตัวเองเราเรียกว่าวินาศวินาศมันก็แปลว่าหมดไปได้หรือว่าซ่อนตัวหรือว่าเก็บตัวได้นะคะก็ work from home ได้แหละหนึ่งนอกจากนั้นก็จะมีพวกอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนอะไรที่เกี่ยวกับงานตัวงานเก่าๆอาจจะจบลงไปในช่วงนี้นะคะนอกจากดาวประจำตัวแล้วดาวการงานเนี่ยช่วงนี้ก็อยู่ในช่องวินาศด้วยถ้าเป็นช่วงที่จบโปรเจกต์พอดีก็คือมันได้จบแน่ๆแต่ถ้าไม่ใช่ช่วงจบโปรเจกต์นะคะอาจจะมีการยกเลิกโปรเจกต์กลางคันได้นะคะหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนแผนชั่วคราวได้มันอาจจะกินเวลาไปหลายสัปดาห์เลยนะคะอันนี้ก็คืออยากให้เตรียมตัวรับกับข้อจำกัดแล้วก็ความเปลี่ยนแปลงไว้เรามองว่ามันก็มาจากภาพรวมประเทศแหละที่มันขยับเขยื้อนไม่ค่อยได้นะคะส่วนในเรื่องของการเงินอันนี้ก็คือหายใจหายคอโล่งหน่อยนึงก็คือเรื่องงานยังไม่ดีนะแต่เรื่องเงินดีนะคะก็จะมีเกณฑ์ได้เงินมาก้อนนึงแต่พิมพ์มองอย่างนี้เวลางานไม่ดีแล้วเงินดีเนี่ยมันก็จะมองได้หลายแบบเช่นโอเคเงินมันยังดีอยู่แหละแต่ว่างานมันติดขัดหรือเราจะมองว่ามันมีการ lay off พนักงานแล้วเราได้เงินมาก้อนนึงก็เป็นไปได้ในเรื่องนั้นเพราะฉะนั้นพิมพ์อยากให้ระมัดระวังให้ดีนะคะเรื่องนี้อยากให้สำรวจความเป็นไปในบริษัทที่เราทำงานหน่อยอะว่ามันมีแนวโน้มไหมยอดขายมันมีแนวโน้มไหมที่เขาจะทำให้เราถูกปลดออกหรือว่ามันถูกปลดออกอยากเป็นกลุ่มเป็นก้อนอ่ะพอให้พูดกันจริงๆเดือนมิถุนายนเดือนกรกฎาคมจะเป็นเดือนแห่งการอะไรที่เป็นเชิงในธุรกิจอ่ะในประเทศไทยอ่ะมันจะปิดตัวเยอะมากนะคะในช่วงนี้ก็อยากให้ระมัดระวังกันค่ะส่วนความรักนะคะมองว่าช่วงนี้ความสัมพันธ์เป็นเรื่องน่ารำคาญใจไปแล้วอ่ะคุยกับใครก็อยากไปเทเขาหรือว่าอยากนิ่งเงียบหรือว่าถ้าคุยก็ต้องแบบคุยแบบเงียบๆนะคะไม่ได้มีความรักที่เปิดเผยสักเท่าไหร่แล้วก็ความสัมพันธ์ในช่วงนี้มันอาจจะเป็นเรื่องรองไปเพราะว่าชีวิตในเรื่องหลักอื่นๆนะคะ หนักมากนะคะราศีสิงห์อาจจะต้องรับผิดชอบในหลายๆเรื่องสำหรับคนที่มีแฟนนะคะเรื่องความหึงหวงกับแฟนเนี่ยอาจจะมีมากเป็นพิเศษในช่วงนี้หากคุณเป็นผู้ชายนะคะแล้วก็ฟังอยู่นะคะอย่าไปซ่อนกิ๊กในช่วงนี้นะคะบอกเลยเพราะว่าคุณแฟนจะมีโอกาสที่จะได้ข่าวหรือว่าเห็นพฤติกรรมเราอะแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยพฤติกรรมเราแปลกๆไปนะคะแล้วก็จับได้ในช่วงนี้นะคะเรื่องการทะเลาะยังคงระมัดระวังอยู่โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับสถานที่ความห่างไกลและระยะทางนะคะเราอาจจะผสมกับคำว่าความสนิทสนมมันอาจจะน้อยลงไปด้วยในช่วงนี้วันนี้จบลงแล้วอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้เขาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ